ตอนนี้ตำรวจมาข้างล่างแล้ว ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อย เราจัดการเรื่องสำคัญก่อนดีกว่า
ปูมุนีครับ ทำอะไรอยู่ปู
หนูโรส กินข้าวให้หมด
อ๋อดาจิม
จะได้กินยาบำรุง หนูไม่อยาก
สวัสดีพี่หลังครับ
ยามันไม่กินแล้วนะคะมันเสียของเลยอะ ไม่ได้นะจ๊ะ
พี่ดังอยากสักลายไหมครับพี่ดัง
ไม่เก่ง แข็งใจหน่อยนะ มึงก็รีบไปทำเลย เดี๋ยวเราจะไปทำ
โอ้นี่ซักผมอ่ะสำนักหนึ่งจตุจักรอ่ะ
เดี๋ยวน้าไปอุ่นให้แป๊บนึง
น้องผมไปออกทีวีด้วยไหมพี่ เนี่ยน้องผมเนี่ย
หิวอยู่จริงๆไม่ถึงแล้วมา
เออไปสัมภาษณ์มันนะแต่อย่าสัมภาษณ์เรื่องข้างในนะมันไม่รู้มันไม่เคยติด ไม่พี่เล่น YouTube เกาะกระแส YouTube นะ
อะไร อะไรนะ
ว่าไง แล้วหาอะไรอ่ะ
น้าออกไปข้างนอกสิ
ฝนมันตก
หน้าบ้านนี่ไง
แก ไม่ต้องออกไปหรอกเพื่อนจะร้องหมดอะ ไอ้เค้กอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีคนดู8คน หาร้านอยู่ชลบุรี
น้องไอเค้กหรือเปล่า
อ้าวพ่อเดอะแบงค์ ไอ้บอยฝรั่ง ฝรั่งก็ชมเองว่าเป็น the best <laughs> ฝรั่ง
ยูทูบเหรอ
เออ สวัสดีพี่แท็ก เออแล้วพี่แท็ก เมื่อไหร่จะเอาอาจารย์เบียร์ไปสัมภาษณ์อีกพี่ อ่ะพี่ดูผลงานผมเลยนะพี่
อัวกำลังรอลูกเติมงานนะครับคุณชาย
แจ็ค พอเอาลูกน้องผมไปสักร้านพี่ได้ไหม
ว่าตอนนี้รอบคอบ สินค้าที่อัว
แจ็ค เอาลูกน้องผมไปสักร้านพี่ได้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ดีกว่าเอาอาจารย์เบียร์
นี่จะมาไหม
ไปออกทีวีให้คนด่าพี่ในรายการพี่น่ะหิวแสงผมดูตลอด
นี่ชีวิตอาปามีค่าแค่ผงขาวไม่กี่ล้านเนี่ย เข้าใจ
เอา
ลากคุณตาเราปาก็ต้องผิดอยู่แล้ว นี่ป๊าบอก
แต่ถนัด งานแนวญี่ปุ่นพี่ ได้ไหม
อาปาไว้ใจใครมากกว่ากัน
ฝีมือยังไม่ถึง
อัวให้เวลาลือ7 วัน
กรุงเทพ
แล้วอัวสินค้าทั้งหมดพร้อมกับออกรหัสผ่านอัวเอง
โอ้33 คน 66ครับ สวัสดีคนดูพร้อมกัน66คนครับ
งั้นเราตามให้ดูว่า
อ๋อนานๆครับผมจะทำคลิป เสกโลโซแต่ ผมมันยังไม่ยาวพี่ผมก็เลยจะเกียดเลียนแบบแก
ทำไมเสียถึงไม่เอาพวกมันด้วย
เออให้แกอยู่ข้างในก่อน
อัวก็อยากจะรู้
จากตัวก๊อปปี้ไปเล่นแทนพี่เสกไปพี่
เพราะกลับไป
ตัวก๊อปปี้น่ะเยอะอยู่ไม่ต้องห่วง
จะสะบักสะบอมมากแค่ไหน
สวัสดีคนดู10 คนครับ ดูพร้อมกัน90เลยอ่ะ อาเพน เดอะ แบงค์ ไอเบลอาเพนเดอะแบงค์มันแปลว่าอะไรอ่ะ ฮะ
อะไรนะ
อาเพนเดอะแบงค์แปลว่าอะไรภาษาอังกฤษอ่ะ
อ่านหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
APAN อ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่
ทำไมมี A สองตัว
เออมี the แล้วก็มีบัง the บัง
ภาษาไม่มีหรอก A สองตัวใช่ภาษาใช่อังกฤษหรือเปล่าภาษาประเทศอื่นหรือเปล่า
ไม่รู้
อังกฤษไม่มี A สองตัวมีแต่ A E A O A
เหรอ
A I
แน่ใจเหรอคะ ว่าไม่ได้ตั้งใจเข้าผิดห้อง
โอ้ยเมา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 ไงไม่เรื่องหรอ
ครับพี่ เอาแล้วร้านพี่ สักแนวไหนพี่ร้านพี่แท็กอะ พี่ชอบเอาแต่อาจารย์เบียร์ออกรายการน่ะ พาพวกผมไปออกรายการพี่ได้ไหมล่ะ เนี่ย ผมคัดฟรีเลยพี่ ไปสองคนน้องอ่ะ
ทำไมผู้ชายเลอะเทอะแบบนี้ทำไมอ่ะ
ไปฟรีพี่ พี่ช่วยผมหน่อย
นี่ไง ดีก็เป็นแบบนี้ไง
ไปไหมบอย
จะให้ผมมีผู้หญิงอื่นได้ยังไง
<laughs> ไปแท็กพลันอยู่
ก็ไปหาอะไรกินข้างนอกไง พอใจยัง
แล้วรายการอวดผีทำไมเขาไม่ทำต่อพี่ แล้วเมื่อพุธที่แล้วเห็นออกอากาศเทปเมื่อ4 ปีที่แล้วครับ อ๋อสวัสดีครับพี่ <laughs> นี่น้องผมสักเก่งนะพี่แนวญี่ปุ่นอ่ะ เออพี่ก็ช่วยปั้นเด็กตาดำๆหน่อยพี่ไหนๆพี่ก็ดังแล้วพี่ปั้นเด็กตาดำๆหน่อย
ใจเย็น ผมเชื่อว่าทุกคน ผมเข้มแข็ง
อะไร
แล้วนี่ คุณชามันเรื่องอะไร
โจอี้บอย เว็บพนันไม่ต้องมานะผมไม่เอา YouTube ผมปลิวเว็บพนันอ่ะ
หมอนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลปลอดภัยแล้วนะ
ลูกไม่อยู่คนเดียวใช่ไหม ถ้าเจ๊เขาพาไปซื้อเลย
เจ็บปะ เจ็บปะ
ตัวแข็งแรง เราลงในห้องนอน
โอ้โหจะเจ็บตัวเขาว่าครับ
ว้า แรง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊พาไปซื้อของตัวนี้
น่าเล่นเก่งมากแล้วเลย
คือเนี่ยหมอกำลังตรวจอยู่ แต่ยังไม่อนุญาตให้เขาเยี่ยม แล้วเปล่าครับ
สวัสดีคนดู73คน สำนักอาจารย์หนึ่งฮะ กรุงเทพ อ๋อ กรุงเทพผมไม่ไปพี่ แต่พี่นั่งรถมา
แล้วที่
ตรงนี้ใกล้ๆพี่
เสื้อให้ยืมใส่ก็ยืมแหน่
นั่งรถ
ว่ามีเสื้อว่าใส่ยืมสัก
แต่
ใจยืม
2 ชั่วโมง
จะไปอีกที
โอ้ก็สิใส่มันก็ได้ปานนั้นเลยนะสู
ผมอยู่ติดกรุงเทพเอง
หมอสวัสดีครับ สวัสดีครับ วิกฤตมาพอดี ทีมเวียนที่หมอผม คุณปลอดภัยดีใช่ไหมครับ เบื้องต้น คุณหมอพยายามควบคุมตัวเอง
พี่แท็กบอกพี่หนุ่มให้ผมไปออกโหนกระแสเลยปะ
บอกผมจะเสียแล้ว
นะ
ไปนะไป
เอาไลฟ์ไปเกาะพี่หนุ่มเนี่ย
ไปนะ
เอาไลฟ์ผมไปแปะพี่หนุ่มเลยอะ
คุณรถ ได้ข่าวจากเบียร์ครับ ขอโทษนะครับผมไม่ได้คุยซั่วถ้างั้นผมอาจจะอยู่ช่วยอะไรคุณรถได้บ้าง
ฉันได้ เรื่องทุกอย่างที่เธอ คุณรถหมายความว่า เรื่องทุกอย่างที่เธออยากบอกฉันมาตลอด แต่ฉันไม่เคยฟัง ตอนนี้ ฉันก็สั่งคุกเข่า พี่ไหม คุณชาแน่ๆเลยอะ ทำไมจังวะ
กี่วัน
ส่งอาการมาทุกชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ
อ่า รายการสดฮะ
พี่ไหม ถ้าคุณชารู้ว่าพวกเราโทรแจ้งจะทำยังไงจ๊ะ
ใช่
ชาลงมาอยู่ด้วยที่ร้าน
บ่มีเรียกบ่มีเรียกจังหวะ มาสักลายที่เฮานะ คนมีเกียร์สักลายเหรอ บอกว่าจะมาสักน้ำอยู่ได้ล่ะหามือเลยเลย
<laughs> แล้วพี่ไม่ได้ไปรายการคนหนวดผีแล้ว
สัญญาว่าจะยอมให้ความรัก ไม่ใช่หนู
เอาน้องผมไปเป็นดาราเลยก็ได้พี่
รักษาตัวให้หาย แล้วค่อยว่า
คนอย่างหนูไม่ไปง่ายๆหรอกลุง หนูต้องกลัวสิ่งที่ทำให้แม่หนูกับลุงความตาย ชดใช้ความตาย
อันนี้เองก็สัก
กำลังแก้
ตกลงคุณอยากเข้ามา
ถามเองเลยเดี๋ยวผมจะไปเข้า
ผมจะลงไลฟ์แล้ว
อยู่เลยโอเค
สวัสดีครับ